เคียมรันต้องการชิงแชมป์และใครก็ต้านไม่อยู่ แม้แต่ยอดมวยอย่าง ferrari
Fight night, lights bright in the city.
ช่วยกันกดติดตามเพื่อมุ่งสู่ 200,000 Subscribe และมุ่งสู่ 300,000 ใน TikTok
เป็นอย่างที่ผมได้บอกเอาไว้ว่าคนที่จะชนะระหว่าง ferrari กับเคียมรัน น่าจะเป็นเคียมรัน แต่ไม่ใช่เพราะว่า ferrari ไม่เก่งหรือ ferrari เก่งไม่พอหรืออะไรแบบนั้น แต่นั่นเป็นเพราะว่าเคียมรันนั้น ผมประเมินเอาไว้ว่า เขาจะชนะหมดทุกคนไม่ว่าคู่ต่อสู้จะเป็นใครในรุ่นนั้น ไม่ใช่ว่าเป็นเพราะปะทะ ferrari หรือปะทะกับ น้องโอหรือใครก็ตามหรือว่าเสือแบล็กไม่ใช่อย่างนั้น แต่อย่างที่บอกย้ำอีกทีว่า ไม่ว่าใครก็สู้เคียมรันไม่ได้ ผมประเมินไว้แบบนี้ ferrari กำลังสู้กับคู่ต่อสู้ที่กำลังจะเป็นเจ้าของเข็มขัด ferrari กำลังสู้กับแชมป์ ONE Championship ผมมองอย่างนั้น และคนต่อไปใครก็ตามที่กำลังจะสู้กับเคียมรัน เขากำลังสู้กับเจ้าของเข็มขัด เพราะว่าเรื่องฝีมือผมมองว่าตอนนี้เขาเป็นเจ้าของเข็มขัดเรียบร้อยแล้ว เหลือแค่โอกาสในการเข้าชิง อย่างเดียวเลยคือโอกาสในการเข้าชิง แต่เรื่องฝีมือผมมองว่าตอนนี้เขาเหนือกว่าทุกคน ซึ่งผมว่าเข้าใจได้นะ หลายคนเนี่ยบอกว่าอวยเกินไปในทางกลับกันหาก คนที่ผมกำลังบอกว่าเขากำลังจะเป็นเจ้าของเข็มขัด เป็นคนที่คุณเชียร์ ผมคิดว่าคุณอาจจะไม่พูดแบบนั้น ยกตัวอย่างเช่น หากตอนนี้สมมุติว่าซุปเปอร์เล็กยังไม่ใช่เจ้าของเข็มขัด แล้วผมมาบอกว่าซุปเปอร์เล็กจะเป็นเจ้าของเข็มขัดคนต่อไป ผมเชื่อว่าคนก็อาจจะ เห็นด้วยเยอะแล้วก็คำด่าจะไม่ค่อยจะมี ซึ่งผมก็ไม่ค่อยเข้าใจว่า เอ๊ะทำไมถ้าเกิดบอกว่าคนนี้จะเป็นเจ้าของเข็มขัด คุณไม่ว่าอะไร แต่ถ้าเกิดว่าผมไปบอกว่าเคียมรันจะเป็นเจ้าของเข็มขัด ดิ้นกันยุ่งเลย ยังไงก็แล้วแต่ผมก็ยืนยันคำเดิมว่ายังไงก็ไม่มีใครสู้เคียมรันได้แน่นอน อันนี้ไม่เกี่ยวกับเรื่องเชียร์นะ อันนี้วิเคราะห์อย่างเดียวเลย วิเคราะห์จาก skill การต่อสู้เพียงอย่างเดียว footwork สเต็ปเท้าความหนักหน่วง การจัดระเบียบร่างกาย จังหวะในการเข้าความเข้าใจเกม เคียมรันน่าจะอยู่เหนือสุด
นั่งรอคู่นี้อยู่เป็นชั่วโมง แต่มันจบภายในแค่ 2 นาทีกว่าเท่านั้น KiamranNabati เตะไป ferrari ถอยมา หวดไป เคียมรันพยายามเข้าไปชิดแล้วก็ใช้หมัด จะเข้าฮุกครับยังไม่ได้เต็มเต็ม ferrari โอ้ยงัดศอกนะครับ หรือว่าแผนของ ferrari มาศอกหรือเปล่า แจ๊บแล้วก็เคลื่อนไป ค้ำแล้วถอยออกเคียมรันจับแล้วโอ้โหล่างสลับขึ้นบนนะครับ จับขาด้วยแขนซ้ายก่อน หลังจากนั้นครอสไปที่ ลำตัวแล้วฮุกซ้าย เปรี้ยงเดียวร่วงเลย คือนี่เป็นหมัดแรกที่ ปล่อยหมัดฮุกแล้วโดน
ช่วยกันกดติดตามเพื่อมุ่งสู่ 200,000 Subscribe และมุ่งสู่ 300,000 ใน TikTok หลังจากที่เคียมรันชนะเสือแบล็กได้ ในตอนนั้นเขาก็ ต้องการสัญญาของวันใช่ไหม เขาได้มันมา และหลังจากเขาชนะ ferrari ได้ในยกที่ 1 เขาก็เรียกร้องการชิงแชมป์เขาบอกเขาคู่ควรกับการชิงแชมป์ซึ่ง หากมันเกิดขึ้นจริง แชมป์ที่เขาจะชิงเนี่ยจะเป็นเส้นไหน แชมป์เส้นหลักของซูเปอร์เล็กหรือแชมป์เฉพาะกาลของ นาบิล อันนี้ยังไม่นับหากนาบิลโค่นซูเปอร์เล็กได้หรือซูเปอร์เล็กป้องกันได้ อันนั้นค่อยว่ากัน หากวันส่งคนอื่นไปสู้กับเคียมรันอีก ผมบอกเลย เรียบ ไม่มีใครสู้ได้ แต่หากวันส่งซูเปอร์เล็กมา หรือวันส่งนาบิลมา นี่จะเป็นคู่ที่โคตรเดือด เพราะในคอมเมนต์โดยมากแล้วเวลาผมลงคลิปของเคียมรันเนี่ย คนจะ โยงไปหานาบิลอย่างเดียวเลย เจอนาบิลไหม ยังไม่เจอนาบิล ถ้าเจอจริงๆก็วิเคราะห์ยากอยู่นะ แต่ว่าเอาไว้ให้มันถึงเวลานั้นก่อนเดี๋ยวเราค่อยกลับมาเจาะลึกวิธีการต่อสู้ของทั้งนาบิลแล้วก็เคียมรันอีกทีหนึ่งว่าถ้าเกิดปะทะกันมันน่าจะออกมาแบบไหน แล้วจะครบยกหรือว่าไม่ครบยก และนี่คือคนเก่งอยู่กันเต็ม